ทีนี้ไปดูในมุมมองของนักศึกษาที่จังหวัดยะลานะครับเขาบอกว่าหากคุณพิธาพรรคก้าวไกลยืนยันที่จะแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง การจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเนี่ยคงเป็นไปได้ยากครับ ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้านักเรียนนักศึกษาในเขตเทศบาลนครยะลาและรอบนอกนะครับ วันนี้เขาให้ความสนใจติดตามการประชุมรัฐสภาในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองผ่านทุกช่องทางครับขณะที่หลายฝ่ายต่างจับตาทิศทางการเมืองไทย ด้านนางสาวณัศริยาจอแมมูนะ นักศึกษาปีที่สี่ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์หลักสูตร รัฐศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาก็บอกว่าวันนี้เป็นการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองนะครับ หลังจากที่ครั้งแรกมีมติไม่เห็นชอบให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศนะครับ จนมีการเสนอชื่อครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับ
ในส่วนของตนเองเนี่ยมองว่าเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นไปได้ยากนะครับแม้ว่าพรรคการเมืองที่ได้เสียงอันดับหนึ่งซึ่งมีจำนวนสสค่อนข้างมากจะโหวตเห็นชอบก็ตามแต่ต้องรอดูทีท่าของสวว่าจะเห็นตามมติเสียงของประชาชนหรือว่าจะโหวตสวนทางกันนะครับซึ่งการประชุมครั้งที่แล้วเนี่ยสวก็มีการงดออกเสียงเป็นจำนวนมากส่วนตัวของนักศึกษาเองเห็นด้วยกับการประนีประนอมและอาจต้องซาในเรื่องของมหนึ่งหนึ่งสองไปก่อนอันนี้คือนักศึกษาพูดถึงว่าพรรคก้าวไกลถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้ซาเรื่องของมหนึ่งหนึ่งสองไปก่อน
ครับ ครับ อ่า ครับ
ควรมาเน้นโฟกัสที่เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรกเพราะหลายฝ่ายทราบดีว่ามหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นมาตราที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็อยู่คู่กับประเทศไทยมายาวนานการจะมายกเลิกภายในปีสองปีเนี่ยคงจะเป็นไปได้ยากนะครับ